เอามา
อืม
ผูกแขนเอาพี่เพิ่นก่อนบาดนี้
อืม
เอ่อกินข้าวเรียบร้อยเลย
กินข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วผูกแขนเอา
ครับ
เพิ่นว่าค่ายกับมันน้องชายเพิ่นผู้ที่เสียไปนั่นพี่น้องเอ้ย
อืมมัน
บ่
คือเข้ามาอย่าคือค่ายเด้อเด้อหักแพง
อย่าคือกัน
อย่าคือกัน
คือแน่
ครับ
แต่เออมาอาอามา
คือเนาะ
เออ
อามาอ่อนมาเออ
เอาเอา
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจบคอเจ็บคอไข้คอวัดคอไอ คอขี้เสนงแค่แค่ให้ดีเป็นนี่วันนี้เด้ออ้าวให้ละกวดนี้ให้กวดนี้อันกวดกวดอันนี้ละกวดเข่ากวดเก้ากวดขวัญมาเด้อลูกเอ้ยไม่ตู้นี่แหล้วผูกแขนทักรักแขนเอาแล้วให้เป็นลูกให้นับถือกันกับไอ้จัน แล้วก็อันเบาบุญ แล้วก็นับถือไม่ตุ้ย เด้อ
ครับ
เออให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บให้แด่นกายเด้อลูกเด้อ
ครับ
ความตายให้แด่นเล่นเด้ออืมตกน้ำลงอันน้ำโคงน้ำใหญ่กะให้ขึ้นมาหาเจ้าคือเก่าเด้อเงินคำนั่นเด้อตกน้ำบ่ให้ไหมไม่ตกตกน้ำบ่ให้ไหลตกไผ่บ่ให้ไหมเด้อลูกเด้อ
ครับแม่
เออให้เงินคำนั่นให้ไหลมาคือน้ำคือในนี่เด้อ
ครับ สาธุครับ
ผู้เอาแล้วให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ให้นับถือไอ้จันและบาบุญเบิ่งแม่ตุ้ยเด้อเออให้อยู่ดีมีแห้งความตลอดปลอดภัยอ้าว
ครับ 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 ครับ
มันยืนมันยืนเด้
สา
อ
ธุ
อืม ผู้เป็นคู่กันมันนี่นะเป็นคู่กันหักแพงกันกับไอ้จันเด้ออ้าวอันนี้อันนี้มีกดขอกดทอกกดฟันมาเด้อจันเด้อ
อืม ไอ้กับว่าบุญเพิ่นมาเด้อ
ได้ ได้หมู่ได้คู่แล้วก็ให้หักให้แพงกัน อืมให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งไปตลอดปลอดภัยน้ำรถน้ำรางก็ดีรถไปหึงยังบอกกลับมาจะเถื่อเนาะ
ครับ
<laughs> ให้กลับมาทอนอย่าไปไทยน้ำลูกเด
ยัง เอ้อยังมาอยู่
ครับ
เออรถมันยังบ่มาคนนั้นยัง
เดือนหน้าพู
ครับ
เดือนหน้าอยู่อ้าวให้อยู่ดีมีแห้ง
เออ
ให้เบิ่งให้คอยกันเด้อไปนี่น่ะนั่นคือได้ดูเอ้ยบ่ให้ป้าให้ถิ่มกันเด้อให้มันให้ยืนมันยื
ครับ ครับ ครับผมสาธุ
น
มาพี่
จ้าลูก
มาไปพุ่นกินปลามาพี่กินแก้ว
เออไป
ครับ
เนาะ
พุ่นน่ะกินปลา
ตำทั่วแน่เนาะ
ครับ
บัดมาพี่จะกินแก้วกับตำมักทั่ว
ครับ
อืม
ไปพุ่นน่ะกินปลาหมึกแห้งนี่บอก
มีครับ
โดย
เออ
ครับ
ปลามึงแห้ง เอาเอิ้นมาบุญเพิ่นมาได้ไหมซั่นมา
ใช่นะใช่
เออมาผูกแขนก่อนไว้
มาผูกแขนหับเอากันก่อน
เออมาผูกแขนเอาเอาแข้งกันก่อน
นิ้วบอกพอน้องนิ้วมาแน่มาหับเอากับลุงดำนี่ผูกแขนเอา
พอตรงนิ้วเพิ่นมาก่อน นี่ เออให้มาบุญเพิ่นมา
อืม
ผูกแขนก่อนหักแข้ง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำไปทาง
หักแพงกัน
อืม
บ่จันบ่บุญเพิ่น สิไปเมื่อส่งอ้ายเพิ่นบัดนี้เนาะ ไม่ตุ้ยแล้วก็เลยผูกแขน
ไผมาเพิ่นก็ต้อนรับนั่นล่ะแบบนี้แม่ตุ้ยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ารับอ้ายเพิ่นส่งอ้ายเพิ่นเมื่ออยู่ดีมีแห้งเนาะ
อันบ่าวยัง
อ่าผูกแขนคำบ่ได้ผูกนี่มันบ่แล้ว
อันบ่าว มาโซนมาบางคันกัน
อืม
เออ อ่ะทักทายสบายดีป้าลุงตอนเช้าเช้าพี่น้องเอ้ยพวกเพิ่นสิเดินทางเลยส่งอ้ายเพิ่น
มาสิผูกแขนเอา ให้หักให้แพงกัน มาเพิ่นมาเพิ่นมาดินบ้านเขาแหละกะหักแพงบ่ให้ป้าให้ทิม
กินได้ข่าวตัวนี้เพิ่น
ครับ
เมื่อบ้าน
ให้กินได้
ครับกินครับ
บัดนี้เนาะ
เออมามา
อืม
อืม ให้ตกเจ็บคอไข่คอวัดคอไอเด้
โดย
อมา ให้แล้วกวดนี้ให้แล้วกวดนี้อันดีแล้วกวดเข้ากวดเข้ากวดขวัญมาเด้อ พ่อน้องนิ้วเอ้ยแล้วได้ลุงอันดำมาดินน้ำได้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บให้แดนตายความตายให้แดนเล่นไหลบัดนี้นะอ้าวตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้
โดย
ตกอันน้ำโถงน้ำใหญ่ก็ได้มาคือเก่าเด้อเงินคำนะลูกเด้ออ้าวให้มันให้ยืนมันยืนอ้าวก็
โดย
อ่า
ไปตลอดปลอดภัยเด้อบัดนี้
สาธุ
สาธ
ขุอบใจละลาย
ใช้อันเพิ่นอยากได้ประเด็กนะเอาใช้เอา
เงเอาปลาแดกให้แน่ว่า
อ่า
ถ้าบ่
จัก
หาปลาแดกชงแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องไอ้
มีกับนะใช้ยังบัดนี้
เอ้า
สีขาวสีน้ำได้เรียบร้อยเนาะ
ที่ได้ฉบับเฮา
ใช้ถุงยางบ่แตกบ่เฮ้ย
ส่งอ้ายเพิ่น
ใช้ถุงยางแล้วใช้กลับอยู่เชโน่บ่หาซื้อกลับอยู่เช
อ่า
ใส่ถุงโล่งก็ได้ตุ้ย
โน่
ใส่ถุงโลหั่น
มัดปากดีๆหั่น
ปากโลเนาะ
อ่าถุงโลถุงหนึงหั่น
อ่า
อืม
ได้โลเอาเนาะ
ซ้อนกันแล้วก็
อืม
ใส่ถุง
เออไปส่งพี่ดำก่อน
โดยนะ
พอได้ของฝากของต้อนมันบ่
พี่น้องเลย
แม่
มีกับ
ตอนนี้หารัดทีมงานเพิ่นอยู่นอกไปแล้วเนาะ
มันบ่มีอันว่าปุกใส่
แม่น
กระปุกบ่มี
หาล้างรถก่อน
อื
<laughs> ที่ขามบ้านเพิ่นรถที่ขี้ต้มอยู่
ม ไปแห้งไงเนาะ
เนาะ
อืมอายเพิ่นได้เว้าเนาะ
ครั้งแรกได้บ่บาบุญกัน
ครั้งแรกแล้วพี่น้องเลย
แหกมานเลยได้นี่เนาะ
เป็นจังไดและลองเบิ่งเนาะ
อืม
อืม
ข้อยก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อใดเคยเคยตามแต่นำเบาเตียง
อย่าดอกไปกับพี่ดำอยู่
อ่า
เบาเตียงเพิ่นให้ลงไปอยู่ตอนแล่นน่ะแต่ว่าลืม มันบ่แม่นรถเฮาเองเฮาลืม
อืม อืม
อืม
ลองเบิ่งพี่น้องเลยมันก็สิ แต่ยากหน้อยนึงเพราะว่าครั้งแรกเด้ก็สิมีต้องใช้เวลาแหน่เพิ่นบอกว่านะ
ก็บ่ยากปานใดดอก เออ เพิ่นต้องยิงยิงเอาโค้ด
อืม
แล้วก็สแกนนิ้วมือเฮา
โดย
ก็สิยากอยู่คันว่าเคยไปแล้วเฮาง่าย
อืม
ไปแต่มีแต่ยื่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เพิ่นจะ
ประวัติเนาะ
เอ่อกรอกประวัติเฮาแหน่มันก็สิโดนแหน่หน่อยหนึ่ง
ประวัติ
เอาไปฮัดไปก่อนสักหน่อยรอบหน้าสิติดไปนำ
แม่น
เฮ็ดบัตร
รอบ
สิไป
ผ่านแดนก็ยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องอะเนาะ
ลิ้นฟังไทยนำปะลุง
อ่าเฮ็ดบัตรในตุ้ยแหน่
อืม
มาแมงนิ้วยังยังครอบครัวแล้วพี่น้องอะ
เฮ็ดให้เบิดนั่นแหละ
อืม
เวลาแล้วเขาแล้วน้ำก็
ทำได้ทำบัตรขาวง่าย
เพราะว่าดูแลมันจะมีบัตรผ่านแดนเด้อ่าเท่าใดก็บ่ได้แพงอยู่ได้ปีหนึง
เป็นเหลี่ยมสีน้ำเงินน่ะเนาะแม่นละ
นะ บ่ได้แพงหรอกประมาณแสนสองแสน
ง่ายไว้ซั่นก็ง่ายคือกัน เวลาเข้าไปเดี๋ยวเอาเล่มนั้นลงไปเลย
นะ
อืม
มันจังบ่ได้เข้าไปกรอกมันบัตรเป็นบัตรขาว
ฝั่งฝั่งฝั่งแต่ฝั่งนี้ทำ ทำส่งนะแต่แต่สองแสนก็แค่
ประ ประมาณเนี้ย
สองสามร้อยบาท
ถ้าประมาณนั้นแหละไม่แพงอยู่ได้ปีหนึ่ง
ปีนึงเลยอ่ะ
ครับ ปีหนึ่งหมดอายุต่อปีหนึ่ง
แต่แต่แต่ฝั่งแต่ฝั่งนู้นข้ามมานี่
กำลังค้นหาเดี๋ยวเป็น
ไม่ใช่
กำลังเลยผู้
ได้ มุกนะ
หาประเด็กปะนายแล้วเลยพี่น้อง
เป็นแนะนำ
หาพอดอันของฝาก
เลยเนาะ ไอ้
อ๋อชั่วคราวใช่ไหม
ใช่
อืม
ส่ง
ไปไป
นั่นพี่ดำเพิ่น
กว่าบาทนี่
เลย
ค้น
ประเด็ก
เลยสนาม
ของ
มินกุ้มกุ้มเมื่อได้เนาะ
ไม่ได้ เลยเป็นมุก
ค้นของลับ
ประเด็กมีตุ้ยปุกซ้ำ
เอ่อ
ปึ๊บบัตร
มันก็มันก็เหมือนกับบัตร
ค้นหาของอัน
ฮึบ
ขาวเนาะ
ของอันสมบัติ ฝาก
แต่มันก็อยู่ได้
เป็นได้กิน
เห็นอยู่บ่ตุ้ยเอ้ย
ถ้าฝั่งนู้นบัตรขาวอย่างผมมานี่ก็ไปได้ทั่วหมดแต่ระยะเวลาแค่สามวัน
มันโมเมนต์มัน เอ่อเน่าโคโค่แล้วบ่ทางนั้นเนาะ
ไปสแมงเสื้อก็สิลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ลุมพุ่นได้พี่น้องเนาะ
ใช่ป่ะ
เออได้ได้
โอ้ถ้าวินไปใส่ส่งวินเอ้ย ไปปาเตอร์ก็มารอมัดเข่าบ่นะ ส่งลุงจ้อยไป ส่งลุงจ้อยไปเลย พากันมามัดเข่าพี่อ้าขีดินเพิ่นช่วงขีดินขึ้นเนี่ยปาเตอร์เนี่ยทางหลัง ไอ้วินนี่แหละ
เอาอยู่ซับมือเข้าไปค่ะ
ลินเอ้ย อ่านเนี่ยปาเตอร์เราทอดยังมาให้เลยหมูยอบ่
เอาเออนางทอดนั่นแหละแต่บ่นั่นแหละ
กินข้าวอะไรกินนี่ อ้ามาเป็นกระบวนการ สบายดีตา พ่อไปใส่แล้วไปกรุงเทพแล้ว บ่ สบายดีฮอดละ
แต่ผู้เฒ่า ลงไปเจอ
ฮอดแล้วติอ่านลมเขอตาแล้วอันนั้นแล้วขี้ฝุ่นเขอตา เออฮอดแล้วเห็นงานไปแล้วนี่
อื่นเขาแล้ว
อ่า
ลงมาด้วยกันแบบนี้เลยด่านต่อไป เอานั่นก็ลูก
อ่าเฮากับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางบ่อจันบ่บุญเพิ่นเมื่อส่ง พี่ดำ เมื่อแล้วบัตรเราครบแล้ว สามมื้อ ของเขาว่าไงของเขากะ มื้อนี้ก็จักสิ ได้จากรถและยันรถลงมาได้ซ้ำประจักประดุงเอ้ยเด็ดๆกินแม่นั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เราไป
อืมเลาะริมๆไปได้บ่ได้ว่าได้จัก
ได้ไฟสิครับ
จะเฮ็ดดูเอากระดุงหอมเพิ่นนั่นแล้วหมอคูณบ่ ไปแล้วผู้ลุ่มผู้
เออเอาข่อยขึ้นนั่งนี่จ้ะ
แม่นะว่าข่อยก็ว่าไปซื้อ คือบ่เห็น บ่เห็นเลย แต่เห็นเช้านี้เรามาซื้อกบอยู่เฮ็ดยังไง บ่ได้แม่มาสิเมื่อมดุงดำเพิ่นน่ะสิเมื่อ สิเมื่อมดุงดำสิได้ แม่ตุ้ยว่าเรายังตักปลาแดกให้เยอะขนาดมาพี่พี่ เออเราตักปลาแดกให้ยันมามีนุ่มกุ๊บเมื่อได้ค่ะวะ ขามด้านเขา เขาไม่ให้ขามเลยนะนะดิเนาะ วินวินวินเยะเยะเยะ ไปละ พ่อพ่อบริน้ำบริน้ำวิน
บ่ได้โลกมันเปียก
โนโน
จับมือกันได้ลูก
เสียงซับมือกันในบาทนี่พี่น้องเว้ย
เอาบ่าไว้กินเห็ดให้งอกเลย
อืม โอ้ยลมมันนี่ลมหนาว วินแบบแซวส่ง
เออยังว่าฮ้อน เอ้ย
ไอเตอร์นะฮอนอ่ะ
เอาแม่วันเสือยามบ่บ่ฮ้อน
คนอ้วนวะ <laughs> คนอ้วนวะก็หนาวอันฮอนเนี่ยโอ้เอาขึ้นมาให้ยังอันนี่โอ้ตัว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 เออนี่หัวแล้วอยู่มน้อง พอแห้งได้เอามาหลายคน <laughs> ได้สองเถ่าได้ตู้ยาคำตุ้ยนี่
นี่นี่ได้
เล่นอยู่นี่แล้วเห็นมันบ่มีนี่ดอก มีแต่เขาให้กันนั่นแหละ
หาแก้กองเบียร์ได้นะบ้านนี่ป้าได้สอง
หากุบหากาบก็ใช้กุบได้บ่ ไปบอกพระจันทร์ไปซื้อหยังมาฝากไปโลนัทบ่พิซซ่ามาฝากไม่ได้เด้อสะดวกไปไปฟังไทยนะสะดวกเด้อ พอมีแห้ง พอมีแห้งคนเขานี่ให้ใหญ่ซับ อันนี้บ่นี่ตอกนะ คือแข็งเนาะ คือบ่คือเสื้อมันนั่นเนาะ แข็งแห้งอีหลี ไปไปไปโชคดีเด้อพี่ดำเด้อ
หน้าไม่เด้อพี่ดำเด้อ
<laughs>
หน้าไม่ดำเด้อ
ไม่ยังอะนะ ซิมเออ
เตรียมยืมซิม เตรียมยืมซิม
อืม แล้วยืมซิมใส่ปะ
น่าจะน่าจะมีโอกาสได้ข้าม
ข้ามไปพูดกับใส่อีกจังเนาะ
หนองคายกับได้ขึ้นมาครับเพราะผมมีโปรแกรมแข่งอยู่ที่
ลาแล้วพระจันทร์นะ บอกบ๊ายบายแล้วนะเราสิข้ามน้ำคลองไปแล้วมันนี่นะ สบายดีป้าลุงอะ สบายดี สบายดีนมมือเลยดุ อืม สบายดีกันนมมือเลยไม่ใช่บ่นมมือเอ้ยไม่ใช่เราคอรถไว้ไปเดี๋ยวลงไปตรงหน้าพุ่นมันมีคนมาลักเอาแล้วนี่ ฮะปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปละ ไปเร็วใส่ได้ไปไม่ตุ้ยสิเอากุ้มว่ามื้อนี่เนาะปานมาสนามเลี้ยงเด็ก <laughs> ปานสนามเลี้ยงเด็กไม่ตุ้ยเอากุ้มอยู่บ่ มื้อนี้ ไปเดินทางเพื่อฮอดพุ่นได้ตั้งโมงเลยนี่สิบโมงเพื่อเพิ่นไปข้ามกับผู้ใดเป็นเที่ยงเป็นบ่ายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อไปพ้อกับทีมงานเพิ่นอยู่ข้างนอกอีก ไปแล้วดิน ลุงยังดินเมื่อดินซื้อแล้วนะดิน ลุงอย่างนะ ซื้อแล้วล่ะ ดินไปเลยไหมไปน้ำบัตเตอร์เราจะไปซื้อขนม เอาเอา ซื้อขนมมาล่อเด็กน้อยไว้ก่อน ใช่เอาเบิ่งเนาะขอบใจหน่อยกว่า อืม <laughs> เอ้ย เบิ่งหลานเลยตุ้ยเยอะวันนี้ตุ้ย <laughs> บ๊ายบายเดี๋ยว ไปเฮา มัดเข่าพี่น้องเอ้ยใช้ทีมงานน่ะคือว่าทีมงานหลายวันนี่ โมมีมือนี่ วานนี่คือบอกไว้หลายคนอยู่ มาเด้อมาเด้อ ไปไปแล้ว
ว่าทีมงานแต่คนเฮาก็ยังไป
ไปคนเฮากันนี้กัน <laughs> หนีไปใกล้แค่ที่หนีไปไทยพู
ว่าแต่ทีมงานเถอะ มีไปไทยขับต่างประเทศเลยว่าคนเฮาก็
ข้าม
ไม่ธรรมดา สิเชิญว่าสิคนอื่นสบายดีเด้
ข้าม ข้ามแดนเลยดิ
อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิเชิญว่าสิคนอื่นนะ
แต่เจ้าของนางนี่บ่
แต่เจ้าของยังหนีวะหนีก็หนีไปต่างประเทศกู
คิดได้จ้ะ โอเคได้จ้ะเข้าใจคนอื่นได้เนาะ
เข้าใจคนอื่นเลย
อืม
ก็ยังไม่ได้เลยนะคือคนอื่น
<laughs> ถ้าครัวเลยน้ำแข็งยังอยู่บ่
บ่กินได้ไปได้หรอก
อืมลมมือนี่นะ อันนี้ได้ของข่อย
หนาวเลย อากาศหนาวนี่
ก็ลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ยหนาวเย็นจะว้อยแน่บาดนี่ ข้าวกาขอบางใหญ่ผู้ใดผู้อื่นผู้ใดให้เพิ่นน่ะเนาะ
ยังอยู่ได้เลยซื้อเบียร์เย็นมากินบัดนี้
อืม
บ่อยู่เลย
เมาหมดมื้อ สิเย็นเย็นผู้ลูกผัวบ่อยู่ได้แฮงบ่ซื้อ ลูกผัวอยู่ยังว่าอุ่นใจให้เขาลงไปเมากะ ไอ้คุณเพิ่นมาบ่เฮ้ย
ไหน
มาบ่ซะ
โอ้ย
เห็นพระอาจารย์หันตาตู้หอมเนาะซะ
คนเดียวแล้วว่า
คนเดียวล่ะ ตายเราไม่มีเพื่อนเนาะ เตรียม ตอกเลย ลดลงได้อยู่บ่ให้น่ะเนาะ
ว่านี่ยังหา หาขึ้นมานี่
หาบพี่เอาติ เออหาบหาบขึ้นมาส่งต่อเนาะ
ไม่หาหน่อยลูกเหรอ
หาบไปใครกว่า มาเอาแล้ว รุ่นมัดอย่างเดียวบุกอย่างเดียวลงไป
อย่างเดียวนะ
บุกอย่างเดียวพี่เอาไปแล้ว ไผอยู่น่ะมันตุ้ยน่ะ วินเนี่ย คือเห็นไปแต่นั้น เราสิปากเปียกเล็กน้อยกับพอแห้ง นี่เว้ย บอกต้องสั่งหมอนิ้วแล้วไว้
นิวมันเครื่องแม่แล้วต่างให้เด้อ
โอ้ยใส่ได้ แค่เอาน่องนี่ก็เกินไปเลย ใช้น้ำแข็งน้ำมือ
ว่าไปที่ดอกบ่ได้ดอก
เย็น
บ่ได้ได้เลย หนาวพอได้
ตัวทองน้ำตุกน้ำภาษา คนคนเนี่ยมันทัน คนเนี่ยมันทันไม่ได้ยกน้อยเนาะ ให้มันทันมาอื่น ให้มันทันมาอื่นปั้นหนะ ผมไม่ได้อยู่แล้ว
ทำอยู่ว่า
ไปใส่ปลาลุงเอ๋ยลงแล้วปะดิ ไปตามแคมแคมริมริมมันนะติ มอยมอยมอยมาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย บุกอีกมานี่ มื่ออื่นคือจะได้ปั่น ไม่ตุ้ยว่าอยากปั่นวันอาทิตย์ อยากให้ปิดจ็อบวันอาทิตย์แล้ววะ ของบักใหญ่หนึ่งปลาลุงเอ้ย ลมกับลมงาไหม้จะโดนใจหัวบาด เออ นะ ไปครับ ไปลำลาปลาลุงสมีก่อนไว้พบพรคลิปหน้าพี่น้องไอ้คลิปนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานแล้วเนาะทางหนุ่มๆเพิ่นไปส่งพี่ดำเพิ่นเรียบร้อยแต่ฟังเบิ่ง ไปฮอดพุ่นจักโมงจักยามมาจักยามได้อเนาะคำพุ่นได้เนาะ ไปลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ลุงแย่งกับลุง
โอ้ยลมเฮ้ย
แย่งกับไปทองให้
โอ้ จอกปิวไปหมดแล้ว เอ๊บ ปิวพี่น้อง